Chao Youyou ยืนอยู่หน้าคฤหาสน์ที่เรียบง่ายเพียงแค่มองไปที่ Jiang Hui ที่กำลังเดินไปที่ความว่างเปล่า แม้ว่าเธอจะเคยอยู่ในชาวฮุนเมาเทนของ Chaos Clan แต่เธอก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับโลกภายนอกอยู่บ้าง เธอรู้ด้วยว่าหวนเช่นจำบรรพบุรุษของเขาได้แล้วและกลับไปที่กลุ่มของเขาและตอนนี้เขาถูกเรียกว่า Jiang Hui นอกจากนี้ทางจู่ๆแต่งงานกับชื่อนี้เป็นการส่วนตัว Jiang Hui เดินทีละก้าวและปรากฏตัวต่อหน้าหวนยูเยลมองไปที่ผู้หญิงที่สวยงามแต่ซีดเซียว Jiang Hui คุกเข่าลงบนพื้นท่านแม่ Jiang Hui คุกเข่าลงบนพื้นและร้องออกมาด้วยความเคารพ เคออสยูเยลตอบสนองได้ทันเวลาไปช่วย Jiang Hui ได้ทันเวลาและพูดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้คุณเป็นผู้ปกครองของดูโอเชียนเซกและคุณมีสถานะที่สูงมากในเอนเลสลุกขึ้นเร็วๆนี้แม่ เอาเทียนซองกลับไปกับฉัน Jiang Hui กล่าวเขามาที่ Chaos Clan ในครั้งนี้เพียงเพื่อพาเคออสยูเยลไปยึดเทียนซอง ทำไมคุณไปอย่าไปหวนยูเยลกล่าวว่าฉันอยู่ที่นี่ได้ดีและฉันไม่คุ้นเคยถ้าฉันไปที่แปลกๆ Jiang Hui มองที่เธอและถามว่าดวน WU เชียนและเจียงเชนเจี้ยนคุณชอบใครจริงๆคุณรักใครจริงๆคุณทำไมคุณถามแบบนี้ดวงตาของหวนยูเยลสั่นไหวหวาดกลัวเล็กน้อยเมื่อมองไปที่ Jiang Hui ฉันไม่เห็นคุณอยู่คนเดียวบนภูเขาชาวฮุนบอกฉันสิฉันจะคุยกับพวกเขา Jiang Hui ถามโดยตรง หวนยูเยลมองไปที่ Jiang Hui เมื่อเห็นความดื้อรั้นบนใบหน้าของเขาเธอยื่นมือออกไปเพื่อสัมผัสใบหน้าของ Jiang Hui ด้วยการสัมผัสบนใบหน้าของเธอและพูดว่า ฉันไม่เคยมองคุณอย่างใกล้ชิดคุณโตขึ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อย่าซนเหมือนเมื่อก่อน Jiang Hui กล่าวว่า หวน WU เชียนเป็นคนขี้ขลาดไม่คู่ควรกับความรักเนื่องจากคุณมีความสัมพันธ์กับเจียงเชนแล้วและให้กำเนิดฉันดังนั้นคุณควรไปหาเจียงเชนตอนนี้เจียงเชนกำลังบรรยายในสวรรค์ศาลของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ฉันจะพาคุณไปที่นั่นตอนนี้และให้เขาอธิบายและแสดงชื่อต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่า Chao Youyou พูดทันท่วงที อย่างไรก็ตาม Jiang Hui ไม่ได้สนใจมากนักเขาลากเคออสยูเยลออกไประดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาเทียบไม่ได้กับเคออสยูเยล แม้ว่าจะมีการกล่าวว่าหวนยูเยลยังเป็นอัจฉริยะและเป็นหญิงสาวแห่งสวรรค์แต่ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเธอได้ละทิ้งการฝึกฝนของเธอและตอนนี้เธอยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ด้วยซ้ำ ไม่ว่าเธอจะดิ้นรนเท่าไรเธอก็ไม่อาจหลุดพ้นได้ Jiang Hui ดึงเธอเข้าไปในรถเข็นสัตว์ หลังจากนั้นมังกรทอง9ตัวก็ลากเกวียนสัตว์ร้ายและจากไปมุ่งหน้าสู่จักรวาลมนุษย์ ตอนนี้เป็นเวลาสำหรับเจียงเชนในการกล่าวสุนทรพจน์ที่ยิ่งใหญ่ บนสวรรค์ที่ 33 ของเผ่าพันธุ์มนุษย์โรงฝึกแห่งหนึ่งปรากฏขึ้นโรงฝึกมีขนาดใหญ่มากและสามารถรองรับสิ่งมีชีวิตจำนวนมากได้ในขณะนี้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากกำลังฟังคำเทศนาของเจียงเฉินอย่างจริงจัง ใกล้กับเจียงเชนมากที่สุดคือทางจุจุหวน WU เชียนจางไทจุและโรงไฟฟ้าอื่นๆในขณะนี้รัศมีที่รุนแรงเพิ่มขึ้นจากร่างกายของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าคำเทศนาของเจียงเชน มีประโยชน์มากสำหรับพวกเขาพวกเขาทั้งหมดมีความกระจ่างแจ้งและดูเหมือนจะส่งผลกระทบต่ออาณาจักรถัดไป พวกเขาทั้งหมดกลับสู่อาณาจักรแห่งความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่จากความโกลาหลและหากพวกเขาทะลุทะลวงอีกครั้งพวกเขาก็จะอยู่ในอาณาจักรแห่งการปกครองบูม ในขณะนี้ออร่าที่ทรงพลังอย่างยิ่งก็ปะทุขึ้นจากสถานที่ที่ใกล้ที่สุดกับเจียงเฉินทันใดนั้นแสงหลากสีมหัศจรรย์ก็ส่องลงมาจากท้องฟ้าและแสงจ้าหลากสีก็ล้อมรอบชายคนนั้นสถานการณ์แตกสลาย นั่นคือจวน WU เชียนซุน WU เชียนทะลวงผ่านอาณาจักรและเข้าสู่อาณาจักรแห่งปรมาจารย์ ในโรงฝึกชายที่แข็งแกร่งหลายคนสัมผัสได้ถึงออร่าที่เปล่งออกมาจากเคออส WU เชียนและเห็นแสงจ้าหลากสีปกคลุมจากท้องฟ้าพวกเขาทั้งหมดดูอิจฉาเอนเลสเลียผู้ครอบครองที่แข็งแกร่งอีกคนหนึ่ง คำเทศนาของเจียงเชนเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคนที่แข็งแกร่งมาก เคออส WU เชียนตระหนักถึงบางสิ่งและเป็นผู้นำในการทะลวงผ่านอาณาจักรและเข้าสู่อาณาจักรหลักบนเวทีเจียงเชนพอใจมาก อย่างไรก็ตามในขณะนี้มังกรทอง9ตัวในระยะไกลปรากฏขึ้นดึงเกวียนสัตว์ร้ายเมื่อเห็นฉากนี้เจียงเชนขมวดคิ้วเล็กน้อย ในโรงฝึกสิ่งมีชีวิตจำนวนมากหันกลับมาดูฉากนี้ Jiang Hui ดึง Chao Youyou ออกจากเกวียนสัตว์ภายใต้การจ้องมองของสายตานับไม่ถ้วน นี่ สิ่งมีชีวิตจำนวนมากตกตะลึง Jiang Hui ลากหวนยูเยียวเข้าไปในความว่างเปล่าและเดินไปที่พื้นที่ส่วนกลางของโดโจทีละก้าว Jiang Hui คุณกำลังทำอะไรถอยหลัง ทางจู่ๆต้อตอบทันทีและดุว่า คุณไม่เห็นหรือว่าโอกาสคืออะไร เกิดอะไรขึ้น ฉันจะพูดถึงเรื่องนี้หลังจากเทศจบ Jiang Hui ไม่สนใจเขาพูดอย่างใจเย็น ฉันไม่สามารถรอจนกว่าการเทศนาจะจบลง ตอนนี้ WUW เชียนและเจียงเชนอยู่ที่นี่แล้วฉันจะพาแม่ของฉันไปและให้พวกเขาอธิบาย หลังจากที่ WUW เชียนเสียแสงจ้าหลากสีที่ปกคลุมร่างกายของเขาหายไป และเขายืนขึ้นเขามองไปที่ Jiang Hui และ Chao Youyou ที่ยืนอยู่ในความว่างเปล่า Jiang Hui ลืมมันไปเถอะเรากลับกันเถอะหวนยูเยียวแสดงความวิงวอนบนใบหน้าของเขาด้วยคำอ้อนวอน มีคนที่แข็งแกร่งมากมายเฝ้าดูอยู่ คุณไม่คิดว่าฉันเสียหน้าพอแล้วหรือ มีอะไรต้องอายอีกหรือ Jiang Hui ดูเฉยเมยและมองไปที่เคออสยูเยียวทันที และพูดว่า ฉันทนไม่ได้จริงๆที่เห็นคุณอยู่บนภูเขาชาวฮุนตลอดทั้งวันหลังจากหลายยุคหลายสมัยคุณก็อยู่ในชาโอยุนเมาเทนภูเขา เคออสฉันไม่ได้ออกไปเดินเล่นด้วยซ้ำ Jiang Hui มองไปที่ WU เชียนต่อหน้าเขาและสาปแช่ง WU เชียนเจ้าขี้ขลาดเจ้ายังต้องการถอยตอนนี้หรือไม่ ถ้าเจ้าถอยกลับตอนนี้มันจะคงอยู่ตลอดไปฉันสูญเสียเธอไป ทันใดนั้นเขามองไปที่เจียงเฉินและพูดว่า คุณทำสิ่งที่ดีเป็นเวลานานมากแล้วที่คุณไม่ได้ให้คำอธิบายกับแม่ของฉัน และคุณก็ไม่ได้ให้คำอธิบายกับแม่ของฉันวันนี้ต่อหน้าผู้มีอำนาจมากมาย คุณแสดงอะไรโดยทั่วไปหรือไม่ เสียงของ Jiang Hui ดังก้องไปทั่วโรงฝึกในขณะนี้เคออสยูเยลอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเธอไม่ต้องการเผชิญหน้ากับเจียงเชนและ WUW เชียน ในเวลาเดียวกัน เธอมองไปที่จวน WU เชียน เมื่อเห็นว่าจวน WU เชียนไม่ได้พูดอะไรสักคำเธอเหลือบมองที่เจียงเชนอีกครั้งและเจียงเชนก็มีสีหน้าเคร่งขรึมเช่นกันโดยไม่รู้ว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่ ฉากตกอยู่ในความเงียบสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมองไปที่เจียงเชนและ WUW เชียนแม้แต่ทางจู่ๆมองไปที่เจียงเชนเธอไม่รู้ว่าเจียงเชนจะเลือกอย่างไรเขาจะแสดงความคิดเห็นอย่างไร ลูกๆของเจียงเชนก็มองไปที่เจียงเชนพวกเขาไม่คาดคิดว่า Jiang Hui จะพาหวนยูเยียวไปที่โรงฝึก Jiang Hui ในขณะนี้จวน WU เชียนยืนขึ้นและพูดว่าถ้าคุณไม่อยู่ที่ดูโอเชียนซองและรักษาตัวให้ดีมาที่นี่เพื่อหลอกตัวเองแล้วคุณจะไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหัวเราะเยาะโดยเหล่าฮีโร่ของโลกจวน WU เชียน คุณมันขี้ขลาดจริงๆ Jiang Hui สาปแช่งอีกครั้งผู้หญิงที่ฉันรักถูกคนอื่นพรากไปแต่คุณไม่แสดงมันเลยคำพูดของ Jiang Hui กระตุ้น WUW เชียนอย่างลึกซึ้งไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเขาต้องการฆ่าเจียงเชนมาตลอดและพยายามดิ้นรน แต่ทุกครั้งเขาพ่ายแพ้ให้กับเจียงเฉินหลังจากเวลาผ่านไปนานเขาก็เมินเฉยและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามชะตากรรมหุบปาก จวน WU เชียนตะโกนออกมาและเสียงคำรามก็ดังก้องเหมือนฟ้าร้องในโดโจ เขาเพิ่งเข้าสู่อาณาจักรแห่งการปกครองและออร่าของเขาก็แข็งแกร่งและน่ากลัวมากด้วยเสียงคำรามที่ดังดูเหมือนว่าเขาจะล้มลงใน30 หรือ 30 วัน ในช่วงเวลานี้ Chaos W เชียนมองโลกในแง่ดีน้อยลงมาก อย่างไรก็ตามความหยาบคายไม่ได้หมายถึงการปล่อยวางโดยสิ้นเชิง เป็นเพียงว่าเรื่องนี้ถูกเก็บกดไว้ในใจของเขา และตอนนี้ Jiang Hui ได้นำเคออสยูเยียวไปยังสวรรค์ที่ 33 ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และพูดสิ่งนี้ต่อหน้าวีรบุรุษและผู้แข็งแกร่งมากมาย สิ่งนี้กระตุ้นเคออส WU เชียนอย่างลึกซึ้งจวน WU เชียนมองไปที่หวนยูเยียวซึ่งอยู่ข้างๆ Jiang Hui ในขณะนี้สีหน้าของเขาดูเศร้าหมองเล็กน้อย เขาหันกลับมาและมองไปที่เจียงเฉินที่ด้านหน้าของโรงฝึก เขากำหมัดแน่นและเดินไปหาเจียงเฉินทีละก้าวเจียงเชนมองไปที่เคออส WU เชียนที่กำลังใกล้เข้ามาเจียงเชน เคออส WU เชียนปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเชนมองมาที่เขาและพูดว่าเรื่องนี้ต้องได้รับการตัดสินตอนนี้มีความสงบสุขไม่รู้จบแต่มีการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์มานับไม่ถ้วน การแข่งขันความโกลาหลวันนี้ขอเพียงให้การต่อสู้นี้จบลง คุณต้องการที่จะจบมันอย่างไร เจียงเชนมองไปที่ WW เชียนไม่ใช่คุณที่ฆ่าฉันฉันต่างหากที่ฆ่าคุณจวน W เชียนพูดทีละคำเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเชนก็ขมวดคิ้ว มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเห็น อันที่จริงเขาต้องการให้ชื่อเคออสโยโย่มาตลอดท้ายที่สุดเคออสโยโย่ให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งแต่เขารู้ด้วยว่าเคออส W เชียนรักเคออสโยโย่คนนี้เสมอและเขามีเคออส W เชียนอยู่ในใจเสมอ เขาและเคออสโยโย่รวมตัวกันผ่านการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์เคออสเท่านั้นนี่เป็นความผิดพลาด เพราะเขารู้เรื่องนี้ดีเขาจึงเลือกที่จะหนีเสมอ คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันเจียงเฉินเหลือบมองเขาและพูดว่าคุณเอาเคออสยูเยลไปซะเคออส W เชียนหันกลับมาและมองไปที่เคออสยูเยล ในขณะนี้หมอกปรากฏขึ้นที่มุมตาของ Chao Youyou และน้ำตาคริสตัลก็ไหลอาบแก้มของเขา เอาออกไปแบบนี้เลยเหรอจวน W เชียนคำรามเอาออกไปแบบนี้วีรบุรุษของโลกคิดอย่างไรกับฉัน ฉันจะเชิดหน้าชูตาในอนาคตได้อย่างไร พอแล้ว เท่านี้ชั่วขณะหนึ่งเคออสยูเยลทนไม่ได้อีก ต่อไปหยุดเธอยืนขึ้นและตะโกนเสียงดังเสียงของเธอดังก้องไปทั่วโรงฝึก เธอก้าวไปบนความว่างเปล่าและเดินไปข้างหน้าทีละก้าวปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเชนและ WW เชียนเธอมองไปที่เคออส W เชียนก่อน เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ W เทียนในขณะนี้แก่กว่ามากโดยมีผมสีขาวปรากฏขึ้นระหว่างขมับของเขาในขณะนี้เขาไม่มีความทะเยอทะยานสูงส่งในอดีตอีกต่อไปไม่มีความทะเยอทะยานสูงส่งในอดีตอีกต่อไป และตอนนี้เขากลายเป็นผู้ใหญ่และมั่นคงมากขึ้น เมื่อมองไปที่ชาว W เชียนเธอมีรอยยิ้มที่หายไปนานบนใบหน้าของเธอหยูหยูคุณเคยเกลียดฉันไหมเมื่อเผชิญกับความโกลาหลหยูหยูหวูเทียนก็เสียใจเช่นกัน ในตอนแรกเมื่อเขากลับมาและรู้ว่าหวนยูเยลกำลังตั้งท้องลูกของเจียงเชนเขารู้สึกว่าหวนยูเยลทรยศเขา และหลังจากให้กำเนิด Jiang Hui เขาก็ขังเธอไว้ในคุกใต้ดินและไม่เห็นแสงสว่างของวันเป็นเวลานาน เขาเสียใจที่ทำเช่นนั้นถ้าตอนนั้นเขาใจกว้างกว่านี้ปฏิบัติต่อ Jiang Hui เหมือนลูกของตัวเองราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉากนี้ในวันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น หวนยูเยลเอาแต่ส่ายหัวไม่ฉันไม่เคยเกลียดคุณฉันแค่เกลียดตัวเอง เธอสำลักและพูดเธอยังมองไปที่เจียงเชนต่อหน้าเธอ เจียงเชนฉันก็ไม่ได้เกลียดคุณเช่นกันฉันคิดถึงคุณฉันแค่เสียใจที่ฉันไม่ได้เกิดในยุคที่สงบสุขแต่ในยุคที่เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังต่อสู้กับเผ่าพันธุ์เคออสเธอมองไปที่ เจียงเชนและเคออส WU เชียนด้วยน้ำตาคลอเบ้า อูเทียนฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่สะอาดฉันละอายใจคุณฉันไม่สามารถเป็นผู้หญิงของคุณได้ในชีวิตนี้ฉันหวังว่าจะได้เป็นผู้หญิงของคุณอีกในชาติหน้าเสียงของเธอดังก้องไปทั่วโรงฝึก หลังจากนั้นไม่นานร่างกายของเธอก็เริ่มสลายไปในขณะนี้วิญญาณของเธอกลับชาติมาเกิดอยู่ เมื่อมองไปที่ฉากนี้ WU กอดไม่ได้ที่จะคำราม อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้หยุดมัน ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เขาสามารถหยุดการเกิดใหม่ของเคออสยูโยได้แต่เขาก็เคารพในการตัดสินใจของเคออสยูเยลเจียงเชนขอแสดงความนับถือ Jiang Hui ด้วย วิญญาณของหวนยูเยลค่อยๆสลายไปแต่เสียงของเธอยังคงจำได้ในโรงฝึกแห่งนี้เมื่อ Jiang Hui เห็นฉากนี้เขาก็เศร้ามากเช่นกันเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะพาเคออสยูเยลมาที่นี่แต่บังคับให้เขากลับชาติมาเกิด อย่างไรก็ตามนี่อาจเป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกันโรงฝึกขนาดมหึมารวบรวมโรงไฟฟ้าชั้นนำจากทั้ง11อาณาจักรและสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน แต่โรงฝึกกลับเงียบเชียบ อยู่ๆฉันจะรอคุณและเมื่อคุณกลับมาจากการเกิดใหม่แม้ว่าคุณจะเดินทางไปทั่วโลกฉันก็จะตามหาร่างที่กลับชาติมาเกิดของคุณจวนหูเทียนมองไปที่ฮวนยูยูที่กลับชาติมาเกิดและเขาพึมพำเบาพึมพำเบา จากนั้นภายใต้การจ้องมองของหลายสายตาเขาก้าวเข้าสู่ความว่างเปล่าและออกจากโดโจที่อยู่เหนือสวรรค์ชั้นที่ 33 ของเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อเห็นฉากนี้เจียงเชนก็ตกอยู่ในความเงียบ ผลลัพธ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเห็นแต่บางทีอาจเป็นผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสั่งสอนต่อไปเจียงเฉินตะโกนออกมา เมื่อเริ่มเทศนา Jiang Hui ไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไป เวลานี้เมื่อเขาเทศนาเจียงเชนได้อธิบายถึงความเข้าใจของเขาเองหลังจากการกลับชาติมาเกิดของเคออสยูเยลเคออส WU เชียนก็จากไป ในอาณาจักรการปกครองปัจจุบันของเขาแม้ว่าเคออสยูเยลจะกลับชาติมาเกิดมันก็ค่อนข้างง่ายสำหรับเขาที่จะค้นหาการกลับชาติมาเกิดของเคออสยูเยลไม่มีที่สิ้นสุดโดเมนที่แน่นอน สถานที่ที่เต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้าย ปีศาจจิ้งจอกถือกำเนิดขึ้น ปีศาจจิ้งจอกตนนี้เกิดบนดาวที่มีปีศาจออกอาละวาด ในทางกลับกันชายคนหนึ่งค่อยๆปกป้องปีศาจจิ้งจอกในความมืดโดยแอบสั่งให้เธอฝึกฝนจนกระทั่งปีศาจจิ้งจอกกลายร่างเป็นร่างมนุษย์ ชายคนนั้นคือเคออส WU เชียน และปีศาจจิ้งจอกตัวนี้คือการกลับชาติมาเกิดของหวนยูเยลเธอหันกลับมาและกลายเป็นสัตว์ประหลาดแต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการปกป้องความลับของ WU เชียน WU เชียนที่มีต่อเธอหลังจากยุค คำเทศนาของเจียงเชนจบลงแล้วหลังจากสิ้นสุดแล้วพระองค์ก็เสด็จออกจากสำนักเหลือเพียงสิ่งมีชีวิตบางส่วนที่ยังตรัสรู้อยู่ และตอนนี้เจียงเฉินเป็นเจ้าแห่ง infinity เขาสามารถรู้ทุกสิ่งใน infinity ได้ในทันทีเพราะแม้แต่สวรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ยังถูกทำให้สมบูรณ์แบบอีกครั้งโดยเขา ตอนนี้เขายังมีความเข้าใจในทุกการเคลื่อนไหวของเคออส WU เชียน หลังจากตระหนักถึงสิ่งนี้เขาสูดหายใจลึกและพึมพำกับตัวเอง นี่อาจเป็นปลายทางของ WW เชียนและ U of หวนวูเชียน เผ่าพันธุ์มนุษย์สารสวรรค์วังแห่งหนึ่ง เจียงเชนกำลังนั่งอยู่บนขั้นบันไดของประตูพระราชวัง ดื่มไวน์มองไปที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งหวน WU เชียนพักอยู่กับร่างกายที่หันกลับมาของหวนยูเยลมีรอยยิ้มที่มุมปากของเขา ในขณะนี้ทางจุจุซึ่งสวมชุดสีดำเข้ามาและนั่งลงข้างๆเขาทางจุจุเป็นคนที่แข็งแกร่งเช่นกันในยุคนี้เธอยังประสบความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งการครอบงำ เธอยังมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้คุณเคยเสียใจไหมทางจุจุถามด้วยรอยยิ้มแน่นอนเจียงเชนรู้ว่าทางจุจุกำลังพูดถึงอะไรเขาถามว่าทำไมคุณถึงเสียใจ ทางจุจุกล่าวว่าอย่างไรก็ตามเธอเป็นแม่ของ Jiang Hui และตอนนี้เธอกลับชาติมาเกิดและลืมทุกอย่างเกี่ยวกับชาติที่แล้วของเธอเราอยู่ด้วยกันคุณไม่มีความเสียใจในหัวใจของคุณหรือ ต้องเสียใจแน่ๆเจียงเฉินยิ้มและพูดว่าแต่ฉันไม่สามารถบังคับได้อันที่จริงฉันต้องการใช้ชื่อร่วมกับเธอเมื่อนานมาแล้วแต่ฉันรู้มาตลอดว่าเธอไม่ชอบฉันเลยแม้ว่าเธออาจจะมีฉันอยู่ในใจก็ตาม เป็นเพราะ Jiang Hui ที่เธอมีฉันอยู่ในใจเจียงเฉินรับหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าบางทีนี่อาจเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบที่สุดนอกจากนี้คุณก็เพียงพอแล้วสำหรับฉันเขาจับมือทางจู่ๆด้วยมือข้างหนึ่งและกอดเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา